ความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดหลายๆคนที่ก่อนที่จะเริ่มงานนี้อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ งานนี้มันทำอะไรได้บ้างแบบติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็เลยมีความเชื่อที่อาจจะเข้าใจผิดผมก็เลยอาจจะมาแนะนำก่อนว่า3ความเชื่อที่ผิดพลาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันข้อที่1เลยนะครับข้อที่1ก็บอกว่าต้องขายแต่คนรู้จัก หรือเปล่าในการที่เนี่ยทำให้ตลาดเราตันสุดท้ายก็ทำต่อไม่ได้อันนี้คือข้อที่1นะครับแต่ผมบอกเลยครับว่าตลอด17ปีที่ผ่านมาที่ผมทำงานนี้นะครับ ถ้าเรา ขายแต่คนรู้จักเนี่ยเราอาจจะ6เดือนแรกเราก็หมดแล้วล่ะครับถูกไหมฮะแต่การที่อยู่ได้มาตลอด17ปีกว่าๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเริ่มจากคนรู้จักก็ใช่นะครับแต่หลังจากนั้นเรามีการแนะนำต่อลูกค้าแนะนำต่อเพื่อนแนะนำต่อญาติแนะนำต่ออันนี้คือการต่อตลาดนะครับแต่การที่วันนี้เนี่ยทีมงานของเราเองนะครับเริ่มทำตลาดในรูปแบบสัมมนาในหลายๆปีหลังเนี่ยก็มีการเอาเราไปพูดให้บรรยายแล้วก็มีการให้ทีมงานไปแนะนำต่อวางแผนการเงินต่ออันนี้คือรูปแบบที่เราทำนะครับซึ่งล่าสุดยิ่งตอนนี้เลยเป็นยุคของออนไลน์ดิจิทัลเนี่ยต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มขึ้นมาได้ทำให้ตอนนี้ทีมงานของเรานะครับก็มีลูกค้าผ่านเข้ามาออนไลน์เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบการทำงานของเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับการขยายตลาดเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นมากๆอันนี้ต้องบอกเลยนะครับ และความเข้าใจผิดข้อที่2ก็คือว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าใครๆก็ซื้อแล้วหรือเปล่าไม่รู้จะไปขายใครละอันนี้คือสิ่งที่เข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนไปอีกแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนที่ผมเข้ามาเมื่อ17ปีก่อนนะครับคนไทยมีกรมธรรม์จริงๆแค่ประมาณ 17% เท่านั้นเอง นี่ผ่านมา17ปีนะครับเพิ่งมาประมาณสัก 30% นะครับต้องบอกเลยว่าเรายังมีตลาดอีกมหาศาลถ้าเรามาดูภาพนะครับเราจะเห็นว่า ประเทศไทยเรายังมีสัดส่วนผู้ถือกรมธรรม์ที่น้อยกว่าชาวบ้านเขามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นมาเลเซียนะครับสิงคโปร์นะครับเกาหลีต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเราดูข้อมูลบนจอนะครับเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหประเทศอื่นๆเนี่ยเขามี100คนเนี่ยมีกรมธรรม์เป็น100ฉบับแสดงว่าคนหนึ่งจะมีเกิน1กรมธรรม์แต่ประเทศไทยเรา1คนยังมีไม่ถึง1กรมธรรม์เห็นไหมเพราะว่า100คนมีแค่37ฉบับถือว่าน้อยกว่าชาวบ้านเขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังมีโอกาสเติบโตมากๆนะครับแล้วล่าสุดเองนะครับกระแสของการวางแผนการเงินเนี่ยมันเริ่มต้น เขาเรียกว่ามันขยายจากเดิมแค่สนใจแค่ประกันชีวิตตอนนี้ก็เริ่มสนใจเรื่องวางแผนการเงินด้านอื่นๆมีการลงทุนด้วยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้บริษัทประกันหลายๆที่ก็เริ่มมีสินค้าเกี่ยวกับประกันชีวิตควบการลงทุนนะครับอย่างตัวผมเองทีมงานเองที่พอมี license หลังจากเดิมเรามี license แค่ ตัวแทนประกันชีวิตก็มี license IC license ขายกองทุนรวมได้เราก็สามารถนำเสนอสินค้าการลงทุนอื่นๆได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วล่าสุดนะครับที่ผมมีโอกาสไป ไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ชหรือเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับคนที่สนใจเข้ามางาน Set Edicity อย่างเงี้ยทุกๆปีก็จะมีคนสนใจเข้ามาสอบถามหรือวางแผนการเงินมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพแบบนี้ก็จะแสดงว่าอะไรครับคนไทยเรายังขาด ความรู้หรือสนใจเรื่องการเงินอีกเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าโอ้ยใครๆก็ซื้อหมดแล้ววางแผนการเงินหมดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสมหาศาลนะครับและข้อที่3ครับที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่างานเนี้ยไม่มั่นคงหรอกเพราะว่าไม่มีเงินเดือน ก็ต้องบอกว่าถูกต้องครับงานเนี้ยไม่มีเงินเดือนครับเพราะรายได้จะมาจากการขายสินค้าก็คือมาจากค่านายหน้าของสินค้าการเงินต่างๆที่ลูกค้าซื้อหรืออาจจะมีค่าธรรมเนียมของสินค้าการเงินต่างๆที่พ่วงเข้ามาด้วย แต่ถ้ามองเป็นโอกาสคืออะไรครับงานนี้เสมือนเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะครับแต่เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายลงทุนแค่เวลาและความขยันความสามารถของเรา ถ้ามองเป็นความมั่นคงก็คือยิ่งเรามีลูกค้าเยอะนะครับก็เหมือนมีคนให้จ่ายรายได้เราเยอะถูกไหมครับผิดกับงานประจำที่บอกว่าอะไรฮะรายได้มาจากเงินเดือนเงินเดือนใครจ่ายให้เราครับก็คือนายจ้างเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทหรือนายจ้างเราเนี่ยมีปัญหาทางการเงินมีปัญหาทางธุรกิจงานเราที่บอกว่ามั่นคงรายได้มั่นคงเงินเดือนอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับและที่มันดีกว่าตรงนี้มากๆก็คือว่ารายได้ของงานนี้จะมีโอกาสเป็น passive income ในอนาคตครับเพราะว่าถ้าเรามีจำนวนลูกค้าเยอะนะครับ คนที่จะมามีค่าธรรมเนียมต่างๆก็มีเยอะตามไปด้วยและที่สำคัญครับมีการ รีนิวนะครับต่ออายุต่างๆเนี่ยผู้ให้บริการหรือผู้วางแผนการเงินที่เป็นอาชีพอย่างเราเนี่ยก็สามารถได้ค่าธรรมเนียมต่ออย่างต่อเนื่องและยาวนานด้วยอันนี้คือโอกาสครับที่ทำให้งานเนี้ย มีโอกาสสร้างรายได้ระยะยาวและมั่นคงครับ